วันนี้มีเมนูปลาทอดอีกแล้ว วันนี้ปลานิลค่ะ ปลานิลปลาธรรมชาติ อันนี้เป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนแผ่หมักแล้ว จะทอดกันนะคะ มันร้อนๆใส่เกลือลงไปเลยค่ะ วันนี้เสียงแหบแต่เช้าเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปก่อนเลยค่ะ ปลาจะได้ไม่ติดกระทะ ทอดปลานิลก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ใกล้เหลืองแล้วค่ะ ร่อนง่ายเลย เดี๋ยวลองกลับดูนะคะ ว่าเหลืองหรือยัง แต่ไม่ติดกระทะจริงๆค่ะ ใส่เกลือ เคล็ดลับในการทอดปลา จะกลับให้ดู แล้วโอ้ไม่ติดกระทะค่ะ แต่โดนตะหลิวนิดนึง ตอนนี้ข้างล่างน่าจะเหลืองแล้วค่ะ กลับอีกด้าน กลับคืน แล้วเหลืองแล้วค่ะ น่าทานมากเลย แล้วข้างล่างสุกก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วข้างข้างล่างเหลืองเหลือง เคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ ไปดูตอนท้ายนะคะ จะมาทอดปลาตะเพียนว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้ปลานิลก็โอเคค่ะ เป็นไปตามอย่างที่คิดเลยค่ะ ไม่ติดกระทะเหลืองเลยสวยงามมากน่าทาน ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สองด้านเลย โอเคค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เอาขึ้นให้ใส่กระทะ เดี๋ยวมาตามต่อกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว สุกแล้ว ไม่ติดกระทะเลยค่ะ น่าทาน เดี๋ยวจะมาทอดปลาตะเพียนต่อค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ หมักแล้วค่ะตัวนี้ เรียบร้อยแล้ว ตามมาดูกันเลยค่ะ ว่า จะเป็นอย่างไร นี่มาดูปลาตะเพียนกันค่ะ ปลาตะเพียนทอด อ่า ใช้ได้อยู่ค่ะ ไม่ติดกระทะ จะกลับด้านให้ดูนะคะ พลิกด้านขึ้นมาแล้ว เหลืองเลยค่ะ นี่เป็นปล หมัก หมักเรียบร้อย เข้ารส รสชาติ นี่เหลืองแล้วค่ะเราจะกลับด้าน ขึ้นมาอีกด้านหนึ่งค่ะเป็นยังไง เหลืองมากเลยค่ะ อีกสักหน่อยก็ขึ้นได้แล้ว เมนูน่าทานวันนี้ทานปลาปลาสองอย่างปลานิลกับปลาตะเพียน ปลาทอดทั้งนั้น ตอนนี้เหลืองมากแล้วค่ะ แล้วเอาขึ้นเลยค่ะ โอ้ เรียบร้อยแล้วปลาตะเพียนทอดเหลืองๆหมักซอส รสดีชูรส ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะนี่อร่อยมากเลย ขอบคุณค่ะที่มารับชมจนจบคลิป ทานข้าวด้วยกันนะคะ เนื้อปลามีประโยชน์ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ